ครับคือตอนนี้เนี่ยเรื่องเปิดด่านนี้ดังมาก เราเปิดทีวีทุกช่องดูไปแพลตฟอร์มไหนมีแต่แบบว่าไม่อยากให้เปิดด่านเปิดด่านเท่ากับขายชาติ จุกรูนะครับ คือประเทศเราตอนนี้ก็ทหารก็มีบทบาท ทหารพูดอะไรคนก็ฟังหมดทหารบอกเปิดด่านไม่ได้ นะต้องทำให้ฮุนเซนทำให้เขมรนี่หมดสภาพไปก่อน เพราะว่าฮุนเซนและเขมรคือภัยคุกคามของประเทศชาติ นะครับอันนี้ความพูดคำพูดของเขาเรียกอะไร เป็นคำพูดของฝ่ายทหาร นะครับฝ่ายทหารก็มีหน้าที่ป้องกันประเทศเพราะนั้นเราก็ต้องฟังเพราะทหารเขาบอกว่าอะไร นะครับถ้าเราตอนนี้เปิดด่านปุ๊บฮุนเซนก็จะมีเสบียงมีกำลังมีเงิน นะครับแล้วก็กลับมากลั่นแกล้งประเทศไทยอีก นะครับเพราะนั้นก็ต้องให้มันประเทศมันย่อยยับนะแปลแล้วก็ถือต้องย่อยยับระบอบฮุนเซนต้องจบสิ้นประเทศมันต้องยากจนลงหมดสภาพ นะครับนี่ความคิดของ ของใคร ความคิดของฝ่ายทหารเขาก็นะก็ก็ถูกต้องนะครับด้านการทหารก็ต้องทำให้มันย่อยยับ นะครับยกตัวอย่างอิสราเอลกับฮามาสนี่ <laughs> พูดง่ายตามล้างตามเช็ดตามฆ่ากันไปอยู่ที่กาตาร์ก็ไปยิงกันอีกตั้งยิงจรวดจรวดเข้าไปอีกห้าลูกไปอยู่ซีเรียก็ยิงที่ซีเรียไปอยู่ที่ไหนก็ไล่ฆ่าไล่ยิงแม้กระทั่งยิงไปถึง นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ทหารไทยอาจจะดูมาจากอิสราเอลหรือเปล่าอิสราเอลเนี่ยพูดง่ายต้องทำลายล้าง คู่ต่อสู้ทางสงครามให้ย่อยยับ หมดเอ่อเขาเรียกหมดสภาพ นะไม่มีศักยภาพในการที่จะมาเป็นภัยต่อความมั่นคงอันนี้ทหารเขาว่านะ ก็ก็ถูกเขาทุกอย่างอะแต่คราวนี้ นะประเทศชาติมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการป้องกันประเทศมันมีเรื่องปากท้อง ประชาชน ลำบากเศรษฐกิจตกต่ำค้าขายกับกัมพูชาไม่ได้ทั้งกัมพูชาส่งมาให้เราเราส่งไปให้กัมพูชารวมถึงประเทศที่สามญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็ค้าขายผ่านกัมพูชาด้วยผ่านไทยด้วยเขาก็เดือดร้อนเขาก็เสียหาย คนชายแดนชายขอบก็ลำบาก หวาดผวาสงคราม นะครับต้องอพยพต้องล้มตายทหารก็เจ็บ นะครับแล้วก็ยังค้าขายก็ไม่ได้ไม่มี อะไรจะกินเศรษฐกิจตกต่ำ มันก็มีปัญหาเรื่องชาวบ้านเขาเดือดร้อนชายแดน ชาวบ้านพวกนี้แล้วก็นักธุรกิจอีก ก็ลำบากอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาชายแดนมันมีหลายอย่างทั้งปัญหาด้านความมั่นคงตอนนี้ทหารก็เป็นฮีโร่ใครพูดอะไรก็เชื่อ ใครๆก็เชียร์ทหารหมดเพราะว่าอะไรคนไทยเจ็บแค้นฮุนเซนยิงปืนเข้ามาโดนคนไทยโดนทหารขาคงขาขาด อันนี้ก็ด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจก็แย่เลยนะ นะครับนะมันมีทั้งด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจตกต่ำชายแดนค้าขายไม่ได้หนี้สิน ผมก็ไม่รู้ว่าการแก้ปัญหารัฐบาลไทยจะต้องทำยังไงหรือว่าต้องรบกันไปเนี่ย นะตายกันไปข้าง สู้กันอีกสักร้อยปีเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ นะเพราะว่าถ้าใครบอกว่าให้เปิดด่านปุ๊บก็ทัวร์ลง นะครับแต่จริงๆแล้วปัญหามันหลายอย่างนะ นะครับเอ่อทหารพูดก็ถูกนะต้องทำให้มันแย่ ให้มันหมดสภาพ ไม่มีศักยภาพที่จะมาเป็นภัยต่อความมั่นคงก็ถูกกับพูดแบบทหารนะแบบอิสราเอลไล่ยิงไล่ฆ่าแม่งไปทั่วโลกอะนะอยู่ที่ไหนก็ตามฆ่ามัน ก็ถูกนะฮะ เออก็ถูกด้านหนึ่งอ่ารัสเซียกับยูเครนก็ยิงเข้าไป คนก็ล้มตายทุกวันบ้านเรือนก็ล้มตายทุกวันฆ่ากันเข้าไป นะครับนะอ้างความมั่นคงกันทั้งนั้น นะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องของผู้นำทั้งสองประเทศว่าจะทำยังไง ทำยังไงจะได้ยุติสงคราม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเปิดด่านก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะครับบางคนก็อยากให้เปิดเพราะเขาเดือดร้อนทั้งพ่อค้านักธุรกิจต่างประเทศคนอยู่ชายแดนเขาก็ลำบาก นะครับทหารก็บอกเปิดไม่ได้อ่านะก็เถียงกันไปเถอะผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ นะครับเพราะคนส่วนใหญ่เขาเลยบอกว่าไม่อยากเปิดต้องเอาให้เขมรพังแต่ผมว่านะเขมรก็พังไทยก็พัง พังหมดในเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ก็ลองไปหาทางออกดูนะ ว่าจะเปิดด่านแล้วมันจะเสียดินแดนไหมมันจะมีผลต่อความมั่นคงอะไรไงนะก็ว่ากันไป หรือว่าจะรบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือจะยันกันแบบนี้ยังไงก็ว่าไป ฝ่ายทหารก็บอกว่าเขมร สับปรับกระล่อนปิ้นป้อน นะครับพูดจาเชื่อถือไม่ได้อะไรก็ว่าไป มันก็เป็นปัญหาโลกแตกนะพี่น้องนะตามสบายกันนะครับ นะครับใครอยู่ชายแดนถ้าไม่ไหวก็ นะครับย้ายไปอยู่ที่อื่นก็แค่นั้นเองเพราะว่าถ้าเขาไม่เปิดด่านมันก็ทำมาหากินไม่ได้ หรือบางคนบอกก็ไปทำมาหากินอย่างอื่น เออก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ นะก็ว่ากันไปก็เห็นใจทุกคนนะทหารก็เห็นใจชาวบ้านก็เห็นใจนักธุรกิจก็เห็นใจต่างชาติเอาเขามาลงทุนเอาไปปิดทางปิดอะไรหมด นะเดี๋ยวเขาก็ไม่ลงทุนมันก็แย่ไปหมดอ่ะไม่รู้นะใครมีอำนาจวาสนา นะครับก็ว่ากันไปพอเปลี่ยนนายกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขมรยอมหมดเลย นะครับยอมหาทางลงเพราะว่าเขมรเริ่มแย่แล้ว ทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรต่างๆเขมรแย่หมดทหารก็บอกเปิดไปเดี๋ยวมันก็ไปละ นะครับมีคนไทยไปเล่นการพนัน มิจฉาชีพก็เยอะมาหลอกคนไทยอีกมันก็จริง มันเป็นเรื่องจริงไปหมดเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำไงนะก็ชายแดนถ้าไม่ไหวก็คงจะต้องขยับขยาย ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่กันยังไงถ้าไม่มีรายได้มีอะไรก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องไปแก้แต่เขาไม่มีรายได้ค้าขายไม่ได้ รัฐบาลจะช่วยอะไรเขาได้ฝ่ายทหารก็ต้องป้องกันประเทศ เขาบอกว่าขาที่เจ็ดไม่มีโดนไปหกขาแล้วขาขาด เขาก็ ไม่พอใจยิงบ้านเรือนยิงโรงพยาบาลยิงเซเว่นยิงปั๊มน้ำมันอะไรต่างคือต่างคนต่างมีเหตุผลหมด นะฮะผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้องครับตามสบายนะ พูดอะไรไปทัวร์กันจะลงเอา นะครับอืมนะครับ อ่า นะอ่า หลักเลยพูดแบบทนายเดชาแต่ผิดใจคนไทยส่วนใหญ่ที่โกรธแค้นที่ทหารและประชาชนที่เสียชีวิตครับไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้บอกให้เปิดด่านนะแต่ผมก็เลยบอกว่ารัฐบาลก็ต้องแก้ปัญหา ถ้าทหารก็ไม่ยอมเปิดด่านเขามองว่า นะครับนะเขมรยังเป็นภัยต่อความมั่นคงกระล่อนปิ้นป้อน นะรัฐบาลก็ต้องไปแก้ปัญหาชาวบ้านชายแดนจะทำยังไง จะไปดูแลเขายังไงในเมื่อมันไม่มีอาชีพ นะครับนักธุรกิจก็แย่อะไรก็แย่ทำไงรัฐบาลก็ต้องไปแก้หรือจะเอาแต่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียวก็แล้วแต่นะครับนี่ผมพูดตรงไปตรงมานะ ต่างคนต่างพูดเรื่องจริงแต่คนละมุมนะครับว่ากันไป อืมอืมนะครับนะ เอ่อนะครับเนี่ยบางคนก็บอกเปิดให้เขมรมันตั้งตัวหรือไงประชาชนทางสุรินทร์เขาก็บอกว่าโอเคอย่าเพิ่งเปิดเอาก็ว่ากันไปนะ เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็มีคนเห็นต่างกัน นะครับนะก็ก็ก็อย่าไปว่ากันเลยครับทุกคนก็มีเหตุผลนักธุรกิจก็มีเหตุผลเขาก็เสียหายชาวบ้านก็มีเหตุผล คนชายแดนก็มีเหตุผลทหารทุกคนมีเหตุผลนะครับเราอย่าไปผูกขาดความคิดว่าเอ้ยเราต้องแบบนั้นแบบนี้เพราะระบอบประชาธิปไตย นะเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวจะเหมือนในอเมริกาครับ นะครับเห็นไหมไอไออินฟลูเอนเซอร์สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์พวกอนุรักษ์นิยม นะครับเชียร์ยิวนะครับ นะครับแล้วก็ ต่อต้าน ไอ้คนอื่นอะไรต่างๆนะนะนะครับเคร่งศาสนาอะไรนะเห็นไหมอนุรักษ์นิยมเถียงไปเถียงมาจะพยายามจะให้คนอื่นเขาไปเชื่อตัวเองสุดท้ายถูกยิงตาย นะโดนยิงเสียชีวิตดูป่ะฮะ นะครับนะในอเมริกาเพราะนั้นก็ประเทศเราเนี่ยใครก็เห็นต่างก็ไม่ต้องไปด่าเขา นะครับเราเราคิดว่าไม่เปิดด่านก็ไม่เปิดก็ไม่เปิดไปแค่นั้นรัฐบาลเขาต้องแก้ปัญหาเขาจะไม่มีจะกินจะทำยังไง นะนักธุรกิจลำบากจะทำยังไงนักลงทุนทำยังไงเพราะต่อไปมันก็จะไม่มีใครมาลงทุนประเทศเราหรือเปล่า นะครับอืมนะครับนะความมั่นคงต้องมาก่อนเอาว่ากันไป นะครับอืมนะคนมีอำนาจทำไมไม่พูดไม่ทำให้มันเคลียร์ก็ว่ากันไป นะผมก็เห็นว่าความคิดทั้งสองสองสองฝ่ายมีประโยชน์ นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปว่ากันใครอยากจะ ให้เปิดก็ ก็ก็แจ้งรัฐบาลไป ใครอยากให้ปิดด่านทหารก็ว่ากันไปนะครับนะก็ประเทศมัน มีคนเห็นต่างเราต้องฟังครับ ประเทศนี้ไม่ใช่มีเฉพาะทหารไม่ใช่มีเฉพาะพ่อค้าไม่ใช่มีเฉพาะประชาชน นะครับมาอะไรต่างมันมัน แล้วก็มีแล้วก็ยังมีอะไรชาวต่างชาตินักลงทุนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหลายๆอย่างมันมันเยอะแยะ มันต้องเอามาคิดรวมกันว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหาให้เขายังไง นะครับเอ่อนะครับเหลือเชื่อที่พูดอย่างนี้ นะครับ build the wall อะไรก็บอกอะไรให้สร้างกำแพงสร้างกำแพงก็ต้องดูว่ามีเงินไหม นะอเมริกาก็เคยคิดแบบเนี้ยสร้างกำแพงป้องกันอะไรเม็กซิโกสุดท้ายก็ไม่มีตังค์ นะครับการสร้างกำแพงต้องใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่ นะครับอืมนะฮะว่ากันไป อืมนะครับก็ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มทางนะครับ นะครับอย่าไปผูกขาดนะครับความเชื่อทั้งเปิดด่านและไม่เปิด นะไม่ต้องไปบังคับให้คนอื่นเขาเชื่อ นะครับประเทศไทยเป็นระบอบประชาธิปไตยคนเห็นต่างได้ไม่ใช่พอบอกคนนี้เขาบอกให้เปิดด่านก็ไปไงไปด่าทอเขาเราไม่มีสิทธิ์ครับ นะครับนะนะประเทศเราระบอบประชาธิปไตยใครอยากให้ปิดด่านก็ปิด รัฐบาลก็ต้องตัดสินใจทหารก็ต้องตัดสินใจฝ่ายความมั่นคงก็ต้องคุยกับทางด้านเศรษฐกิจด้วยประเทศเราเนี่ย ไม่ใช่เราจะรบอย่างเดียวป้องกันอย่างเดียวนะ นะครับทุกวันนี้ประเทศเราเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็สู้อะไรเขาไม่ได้เลยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอะไรต่างๆประเทศเราตกต่ำมากนะการลงทุนก็แย่นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมี จีนเจินก็ไม่มาแล้วนะครับ นะครับแย่ไปหมด เพราะฉะนั้นเราดูด้วยว่าด้านเศรษฐกิจเราจะทำไงถ้าเราจะไม่เปิดด่านจะทำไงต้องต้องต้องแก้ปัญหา อืมนะครับเข้าใจนะอันนี้ก็อยากจะฝาก นะไม่ใช่จะรบอย่างเดียวไม่ใช่ครับ นะฮะก็ต้องดูด้วยปากท้องเศรษฐกิจจะทำไงไม่มีจะกินจะตายกันหมดแล้ว ท่านทราบหรือเปล่าครับการลงทุนก็น้อยคนก็ย้ายฐานย้ายอะไรไปเวียดนามไปนู่นไปนี่หมด นะครับแล้วท่านทราบไหมตอนนี้มีการลักลอบเอาทองไปขายเขมรเนี่ย เท่าไหร่หกหมื่นล้านหรือไงอ่ะโอ้ผมฟังพอดีผมเป็นที่ปรึกษาบริษัททองรายใหญ่ด้วยเล่าให้ฟัง เขาก็ขายกันทีสามร้อยสี่ร้อยล้านเนี่ยนะครับบริษัทที่ผมทำงานให้เป็นบริษัทใหญ่ครับ เนี่ยผมทำงานให้ขายทีสามร้อยล้านห้าร้อยล้านแล้วตอนนี้มีการเอาทองไปขายเขมรหกหมื่นแปดหมื่นล้านเขายังสงสัยทองพวกนี้ไปขายให้กับพวกสแกมเมอร์อะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าอะไรพอทองหายหายออกนอกประเทศไปเยอะๆกลายเป็นว่าเงินบาทแข็งประเทศยากจนเศรษฐกิจแย่แต่เงินบาทแข็ง นะครับต้นทุนสินค้าก็แพง คนก็ไม่อยากมาเที่ยวเพราะอะไรเงินเรามันแข็ง นะเพราะฉะนั้นเงินของเขามาแลกเป็นเงินไทยมันก็ราคาถูกเที่ยวได้น้อยคนก็ไปเที่ยวที่อื่นพี่น้องประชาชนทราบหรือเปล่าครับ นะหรือตามข่าวแต่ทหารอย่างเดียวต้องไปดูนะไปตามแต่เรื่องไอ้ สร้างรั้วลวดหนามดูดซ่วมอย่างเดียวหรือเปล่า นะครับท่านทราบหรือเปล่ามีเอาทองไปครับส่งไปเขมรต้องหกหมื่นล้านน่ะ นะครับในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาร้านทองเนี่ยผมอยากจะบอกนะครับว่า พอออกไปแล้วก็ค่าเงินบาทแข็ง ราคาสินค้าเราก็แพงภาษีทำก็แพงเราก็เจ๊งอ่ะ เจ๊งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะดูแลความมั่นคงดูแลเศรษฐกิจด้วย ทหารก็ไม่ให้เปิดก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเปิดแต่ว่าจะทำยังไงกับปัญหาเศรษฐกิจนะ